มาเดามาหอดแล้วพี่น้องเลยท้องก็ได้มักไดไลน์เลยกะซีมี่กันพวกพวกน้านี่เฮาสิเอาเมือเฮ็ดก่อนสิเอาเมือจะได้ใส่กระสอบบวกกินข่าวบ่เอาอะไรเด้อไข่อ้บอยเอาอะไรไอ้บอยถือตัวเก่าก็มีหากับมะหอดเก่าเลย เดชเจ้าเบิ่ง<ว>เอาเเ<ล>มาหอดเก е ่าเลยตัวใหม่ตัวเก่าน้องเอ้ยคออะไรเลือกเลือกเบิ่งคักไปแล้วฮะยังแล้วบริเลือกเบิ่งคักแล้วคงกระเจ้าเก็บใส่ให้ห้าวเนาะเด็กอันต้นนี้ไ่นจะเก่ <c oughs> เาล <c oughs> า,ายกำลังสีขืนลาทงตัวน,นี้นะไหมแล้วมันบ่าพอแล้วก็เจ้าเก็บตัวเก่าให้ห้าวอืม เนี่ยนี้แล้วขันเฮาบริเก็บใส่เองกระเจี๊ยบให,ห,ห้เฮานะมันเป็นแบบนี้เก้าเบิดตัวนี้ทงนี่บอยเอยเต้ยแหละเนี่ยนี่กระเต้ยแหละการเลือกเอาเฮาก็เลือกจะได้กินอะไรกระทิมพี่น้องจ๋าสอยังจะได้กิน,นอ,อนะไรกระบ,บอแจกแล้วเน,ะนะาะนะอะไรจังเลือกมันพี่น้องเลยจะได้งามจะได้ขีดลายซื้อมาแล้ว ตัวนี้ก็ใหม่คือฮะพี่น้องเคยแล้วังชิลเลือกอยู่เพราะว่าเขาบริเก็บน้ำเขาเขาจะเก็บใส่หายเขาเอาส่วนลายเนาะมีเดียนตัวเก่าตัวใหม่เอาไาแนวกินงเขากับพี่น้องจ้าได้แล้วกหุ่งเอาแล้วตักหุ่งพี่น้องมาบรทานอีเมซอนตั้สกินนัน

ไม่ดีปลาลุงดีปลาลุงไม่ดีปลาลุงมากินข่าวได้พี่น้องกันแต่แท้ข้าวล่งนี่เลยบอกแ่เวนหยีบดิบดิบดรอหมดขาวเย็น น้าถ่ายกินน้ำชาวยายกุ้งเล่สัตมาข้าวม้านะแม่เจ้ากินแล้วอ๋อไทเติ้์ก็ขึ้นมากินน่ะกินแล้วก็ยังกินอยู่กินแล้วก็มากินน้ำกันนี่ให้มันเนี่ยมันลงอะไรเนาะนั่งไปหาผักกระทินก็มีบ่ใช่ลอยบ่เยกินข้าวน้ำกันได้พี่น้องเด้อบานี้เด้อกินข้าวแล้วสิเปรนไปจ่อเบิ่งอันอนหารข้าวหนึ่งผักกรสิไหลสด จเจ้าบ่งไก่กำลังสีไหล่สดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสิบ่มีผู้ตั้งกล้องหายไปจักไหนอยู่บ้านสีเขียวบ้านพนานั่นเองทำการไร้สดทำบุญทำกันเด้อพี่น้องเด้ออาบุญทำกันกรเด้อปุระหาะปุละซลลลลิบปุระร้อยสองร้อย ไรสดอันลองเพลงมีคีย์บอร์ดนําได้พี่น้องลองเพลงให้ฟังก่อนแม่ไว้อลองจะเฮงเลยเสียงแหบเสียงไข่เหรอจักนำทีมพอนาเฮาคือเก่าบ้านฮนาจเจ๋สเจ๋อเจ๋อเจ๋อเจ๋มาจ๋าเจ๋อเจ๋อเีป่เจบาเจีอเห๋อเล๋อเจ๋ออเจ๋เจอ เราอลิจะไปดีปลาลุงมันดูแต่ลุงแล้วจะไปดีปลาลุงกันอย่างพ่ออันนะกันเฝืนบบเปิดให้พ่ออัานเล่นพ่อนำเมนูเบาะทอนขางเนาะเต้นบ่เต้นเป็นอยู่หมากแล้กันเพลงหมากนะใข่เป็นเย่งเย่งแร้ป้าคุณหญิงเอื่ยมาแล้วค่ะปมาเอื่ยมาแล้วค่ะคุณหญิงมาแล้วค่ะโหสีมองมิ่งแต่พวกสีสาว สาสุปรนี้เน่ยกะเสาเาเอาตตกี้ตตกี้ว่าซบีเอาเสือแบบนี้แหละมันหนักแค้นยาวก็เลยไปยืนจับไม้ก็เริ่มมาใส่เอาเสือสีนี่แต่วันอมี่แต่ผู้ซีเสาเสาเอาแม่เอาลองเสียงมึงดูค่ะ เซ็กซ์าวมึงด้วยขาเล่าเกทเอาเลยจะทำการไร้สดฝากพี่น้องเข้าไปเบิ่งไร้โซดที่ช่องแอบบอยจะชิลอะไรยู่ช่องใดโอ้ยเว้ากับปานเพื่อนสิท่านได้ลง พี่น้องเอ้ยบรท่านดอกจับกล้องไว้จับกล้องไว้ซื่ออาขาาขาวมนออกจะเอากระสอบเอ้ยอัน,สบ,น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 สบายดีพี่น้องโอ้ย, <c oughs> ยลเลิกแล้วจ้าพี่น้องเลิกแล้วเลิกแล้วกําลังเก็บวยกําลังกอนนังไปเก็บฟองผม มตีปนีเลยบ่ได้ใจจ้าเลิกไล่จแล้วพงเดแล้่มยอเต้นทั้พี่ราพี่ยังบ่แดดเ้ยัละ อันดอกไฟไม่เลยเราได้เจอกันปากกับพันรักแม่ตั้งไว้ในตู้เด็ดเด็ดเฮ็ดจนจีบน้องตั้งจนมองตา ปลายปีนี้เห็นพี่มากับอย่ารอเสียต้องแต่แต่ยืนคิดไม่กล้าทามกลัวเป็นเพื่อนเต็มัจหากยิงจะทาที่รักหัวเมียน้อยใจ

โอเคเลยพี่น้องโอเคเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ยไปขนของกับพี่น้องจ้าไปละค่ะไปขนของละจ้าว่าเซียนไปเบิ่งไก่ไอ้บอยเด็ดไปเบิ่งซะมันสิมันสิไวยุรถเท่าน่ะพี่น้องจ้าเซ็นนะค่ะวันนี่ลาจ้าเซ็นนะโนสิเอา เดี๋ยวพาเอาขาให้นุ่งออก่อนจ้าถอยรถเข้าไปเลยนึกว่าจะได้เอากับเออเปล่าแม่ขอดีเท่านั้นไปจัดการเองเด้ออืมได้สิเมื่อเคลียบเเนื่องจากเซียนได้เมื่อผู้เดียวผัดบ่าวเตี้ยผัดมาจัดการได้ไหมเด้อเบอร์เลยน้ามยัางอันนัะนะนำกินนำกินยัางม่าคือขูนเฮ็ดเอเล่อยู่ ออไตายเ็จแ่ะเระรงบปาน่อดเลยยังกระดาโมมาไปเบิด้ยังยดบ่งเพงเฮ็ดดีเด้อมันจะซ้ำจ้าบ่หามเต็งเด้อวันทวงวงอกนะเออทวงงอะนะเม่งไายนะเออเอ ป้าที่แม่ก็บอกอนาตีมือวันทุกอย่างสุไปลอยันองเน้ออินไอบ้านเชาสีมื่อได้ยุ่ไไว้ยุ้ยเขาเป็นยาเขาเหล็กนอกที่เป็นยสูบแหลนมาพแห้งตีนพียานกเอามาหาันน้อยเนาะทุ่ะน้กย่้อยใต้ทุ่งน่ะเป็นหปะนี่อ๋อหลานดอจ่า ใส่ถ่ายรดน้ำได้บ่อยากมเออใส่นี้ก็ได้น้าขา่เอาเอาขาบขาวตีตัวนี้รดนะอเอาเขาวอะออะโคดโ่างแบบมากอเนี่ยไอกนี้อนี่มันบ้าบอเรื่องปพาคียบอร์ด่เด้อ ที่บอลไม่ไามันนี้ไปไม่ได้เออไหาแล้วไปบาแล้วมาถามเาดูแล้วอยมาถาเายันที์เอี่น้องจ้าสาวสมนียกับสิเด็กกับบบานแล้ววานนี้หลังจากไรสดไปกระเด้พันกว่บบาทจ้าซื้อาซื้อน้ำสาราจะมาซื้อน้ำไปออกก้อนออกก้อนผู้นักนะ เต็มเลยเต็มรถเลยือทำสายยันถือทำให้ตว่าถอบมักน่นี่อเต็มรถบอกเตี้ยพี่น้องาสุบนี่ก็คือกันป้านี่ก็นักเตะพี่น้องเซนมี เบื้องพี่น้องจ้าอันนี้เซ็นมีนจ้าไปก่อนจ้าไปก่อน,อนเอารถอันเดียวสิบงง่ายกว่าหนึ่งพันหกร้อยบาทสุพรรณีเอาไปเลยซื้อน้ำไลายปนได้น,นี้เออเดี๋ยวสิบบอกจเจะจะโทรหากันเนาะอืซื้อน้ำเบิ้งตามงงเลยน้ำก้อนเอาได้จ้าเอาเงินบาท,ทเก็โอ้ไปหอดุลใส่งเงินบาทไปเลยเงินผิดน้ำครับ วันนี้ขอพอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อที่ช่วยทำกุญแ่เงินสดนะเดินหนึ่งพันหกร้อยบาทในหนึ่งพันหกร้อยบาทเอามายืนรับสิคะหนู <laughs> ขอบคุณค่ะ 1, จับของอซองกลองด้วยพี่น้องขอบคุณเดเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งพันหกร้อยบาท เาาชุบเนยจะไปซื้อน้ำน้ำอ่านพอกน้ำครกน้ำเป๊ปซี่พี่น้องเอาไปลงทานตื่มกันแต่ก็มีเงินเกียนตินีเงินกียนั่นแล้วก็เงินกีบนี่สิเอาไปซื้ออันน้ำตาลเฮาด้วยเนาะน้ำตาลแล้วก็นมกับนมน้ำตาลนมแล้วก็น้ำแล้วก็น้ำก้อนเอาหนึ่งล้านสามแสนไป หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งล้านสี่แสนเงินกีบนะเอาซะก่อนหนึ่งล้านสี่แสนจ้าวันนี้สาวสุพิมารับเงินค่ะอันนี้พันหกอันนี้พันหกจ้าที่เฮาไหร่สดและอันนี้ขอบพระคุณ fc พี่บอยเดอะลเดอทุกท่านเือที่สอยกันทำบุญพี่น้องบ่แมนว่ายังบม่ทันเรือเอาเก็บไปก่อนพี่น้องโหบ่าวเตี้ยกับไปแล้วโหเมื่อในขี้ต้มยังมีขี้ต้มอยู่เพื่อสิฮอด ไปเอาไปโอเคได้พี่น้องเมื่อเจอกันอยู่เพื่อนคนแรกบันเ้ลเพื่อนม่แก่คนละเด้อรือลดัก็คือตีนสิไปในแหล่ค้างนึ่งนะพี่น้องเ๋อแต่สีหอดมันเป็นข้องง่ายเอ้า ตีนรถนะก็เป็นตากระบาบเฮ็ดเลงเท่งเลงเท่งอย่าอ้ยเบาเตียงบานากระซายยันพี่น้องเอ้ยจบเจือได้สุมเพินมาซอยรันซานและน้องสาวหลาสุพนีแก่คนเดียวเมื่อกับโเบิร์ตโอเคเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกันอกกันใจรันซานนะผู้บ่าวมาฝากดี๊ดิ คนล่องมาดีมาคนล่องว้าวกระสันมือมันชุกมาเห็ดซอยเ holder เห็ดลงทานมีเขาจี้มีน้ำลายเนี้ยเห็ดน้ำข้าออกมาในลูกอาะสวัสดีปลาลุงกับลูกละเออเออเธอได้เดือดกับมีลูกเขาจี้อันนี้แม่ซื้อเองกินหมดอ่ะคนเขาเออไปลูกไปไปไปเออไปนำกันนี่ล่ะ เธอจนเต็มรถมาซีมาบ่หอดกันตายค่จจะๆอาจัดใหมองได้มองเนืองลงไนในกนแหละ,ละม,อมองรถนะใกล้ๆนะโอเคจ้ะพี่น้องฝากช่ว่ฝากก็ไล์ก็แชร์ก็ติดตาม,มาฝากกไหลยก็แชร์ก็ติดตามได้พี่น้องเด้อเมื่อยห้ากระหอดเสร็จไปภารกิจเท่าเมื่อนี่การแจ้งายันรถจะบ่หอดกับปันเนยปันเลยเอาอะไรตนคุ้มเอาอะไรตนคุ้มพี่น้องเลย เออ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 ไอซีก็ก <s Bond playing> <g ket> ินหลอดอ่ะอ่าคีย์บอร์ดมา่อไหรเพื่อนเท่าพอแล้วพอได้ร้องอยู่เพื่อนมีคีย์บอร์ดมีคลองคลองไปซื้อมาสิเหตุลงทานม่ใหญ่เออนำทีมโดยฮะเบาบอยยินไดลูกเอาขับไปไหนขึ้นอะไรเพราะหน้าบอย ขอพระคุณเอฟซทุกท่านเดอ้อบ่าสิเป็นเอฟซีทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศขอพระคุณหลายๆผู้ที่รวมทําบุญทําลงทานกับทีมงานบ่าวบอยสาวซุปณนีเมื่อนี่ขอให้จงมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีเฮงมือวันซุกพี่นอ้องเอ้ยเฮาจังสีได้เริ่มแจกและกะ้วก็ชงน้ามือนี่คือเฮากาเกียมไปซื้อมาแต่ปากสองมากาเกียมใวจะซื้อพี่นอ้อง กยังบ่ได้เบิด์ได้หน่ยังนมยังยังมืออื่นน่ะสิได้ไปซื้ออีกอยู่บันดาลพี่น้องเยอ้ยยังบ่ได้แล้วอ่าเป็นนมพอสิมาเตรียมทรงเด้ไม่ใหญ่มีข้าวจีหวานข้าวจีใส่นมแล้วก็เป็นน้ำกาแฟน้ำชาราคาได้ได้สิให้หอดเถิงเบดิดมีโอวัลตินกับมีโอวัลตินน้ำชาโอวัลตินเท่ากัาสบ,บสิเฮ็ดแบบทรงใส่กระตุกใหญ่เอาแล้วก็ใส่จอกใส่น้ำแข็ง ใจก็เบิกในเครื่อนนะยัง,งบวชโขภยยังเป็นนมตน้นอันนะัมมี่แน่นันน, boy, น,นันของเบาบอยเพิ่นเพิ่นเงินของเบาบอยสาว boy, าเอือยเบามีสามคนเพิ่นเห็ดพัดมีอันนี้คือเงินเอฟซีพี่น้องบศสัตว์โยกคนซอยกันโยกเาบาเตียยกผ้าอาอาเกเอาพอในลูกดินะเอารถเท้านี้เอาออกมาลูกเก็บออกมา inya. จะกันคลิปหนาพี่น้องมือ,อยิง่งสิได้ไพี่ื่อคล้องอีกอยู่ขอบอคุณใลยไลเดอ้อ